ครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามชมดูแปลงมันสำปะหลังนะครับ ของลุงณรงค์ฤทธิ์นะ หมู่ที่10น้ำอ่างอำเภอตรอน หลังจากที่ได้พ่น RD251 ไปเมื่อวันที่7กุมภาเนาะ
7 กุมภา
ครับ 7กุมภา แล้ววันนี้ก็วันที่22ก็15วัน ครับตอนเรามาพ่นใหม่ๆนะครับมันยัง ดูใบ ยังมองเห็นร่อง อยู่นะครับ หลังจากพ่นไปแล้ว15วันรู้สึกว่าจะ มองไม่เห็นร่องแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ใบคมหมดแล้วเนาะลุง
มัน
พุ่ง
มันผิดตาเยอะ
ตัว ครับพุ่งตัวขึ้นยาวขึ้นเยอะ
พุ่งตัวขึ้นยาวขึ้นไอ้ที่มันซ่อมนั่นมันก็แตกขึ้นมาแล้ว
แล้ว ไอ้ ที่ซ่อมไว้ เริ่มปีใบเนาะ
ปีใบ
จาก ตอนก่อนฉีดยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มี
หลังจากฉีดพ่นไปแล้วเริ่มปีใบออกมาบ้างแล้ว ครับ RD251 ครับฉีดพ่นมัน ทำให้มันเขียวมันพุ่งตัว ได้เร็วครับ ทนแล้ง ปลอดสารพิษ นะครับ
จากมันแล้วน้าเขาเอาไปพ่นข้าวเลย
ครับ ลูกเขาก็เอาไปพ่นข้าวด้วย
เอา ไปพ่นข้าวด้วย แต่มันแปลงไม่ใหญ่แปลงละ2
ครับ
ไร่ 3 ไร่ลุงก็ไปพ่นเอง ไม่อยากรบกวนให้มาฉีดแปลงใหญ่นี่ก็
ได้ครับลุง
หลังจากฉีด RD21 แล้วรู้สึกแปลกตาขึ้นเยอะแล้วลุงเนาะ
แปลกตาขึ้นเยอะมันยืดตัวขึ้นเยอะเลย
มัน ครับ ครับ
เนี่ยดูแปลงข้างเคียงนี่ผิดตากันเลยปลูกวันเดียวกันนั่นเนี่ย
ครับ ปลูกพร้อมกันแต่แปลงนั้นไม่ได้ใช้ RD251 แปลงนี้ RD251 ครับ วันนี้ก็มาพ่นเป็นครั้งที่ 2เราอีก15วันเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดพ่นอีกว่า
ครั้งที่สอง
ครับ
แล้วว่ามีคนสนใจมาถามน้ามั้งครับ
เมื่อกี้ก็มี คนข้างบ้านนั่นแหละมาถาม
ว่า
ว่า
ใช้
ใช้ยาอะไรพ่นแล้วโดนจ้างเขามาไหมเขาบอกว่าไปซื้อยาตัวนี้แล้วโดนเขามาพ่นให้ฟรี
ยาอะไร ครับ
แล้วแต่ซื้อกี่ขวดเดี๋ยวเขาบอกว่าจะไม่พ่นกี่ครั้ง
ครับ ครับ
อย่างลุงเนี่ยมา2 ขวด
ครับ
เขาก็บอกจะมาพ่นให้3 ครั้ง ที่เหลือลุงก็ไปพ่นข้าวเอง
4 เดี๋ยวแถมให้อีกครั้งหนึ่ง2ขวดเป็น4ครั้ง ครับ
ขอบคุณมากอย่างนั้นนะ
ครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าอีก15วันเรามาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับมันสำปะหลังของคุณลุงณรงค์ฤทธิ์นะครับ ครับสวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี กันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี